บะหมี่ยาใจครับ
ว้าว
ฝากท้องไว้กับเพิ่นละมื้อเที่ยงมื้อนี้ หม้อต้ม มื้อนี้กินบะหมี่แห้งครับ หมี่เหลืองแห้ง สุดยอดเลยครับ แซ่บที่สุดของเมืองยโสธรนะครับ เบิ่งหน้าพ่อค้ารูปหล่อจักหน่อยเนาะ ขายดีขนาดครับ เบิดทุกมื้อเลย
เอาใส่ถุงให้เลย
เอาหยังเนาะ
เส้นเล็ก
จ้า จ้า ใส่ถุงแยกน้ำ
เอาเนาะ แบบบ่ลวกเส้นได้บ่
ได้คือกัน
เออ สิไปลวกเอาเอง
บ่ลวกจักอย่างเนาะแม่ เอาแต่น้ำซุปไปนำ
แม่น
ครับผม
กินก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่บ่แซ่บกว่าคนโซ่นะครับ ขายเบิดทุกมื้อครับ
ไปหาหมอได้
ไปหาหมอได้ คันกินของเราบ่แซ่บ
หมอหารก็เขาจะว่า
พ่อค้าก็รูปหล่อ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ
กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บไปหาหมอหาร
แล้วบ่ของผมนี่
ครับ
เรียบร้อยแล้ว สิปรุงนะครับ
ใส่ยัง ใส่แล้ว
ใส่ผักชีแนวแล้วแม่นบ่ เอา
เจ้าเคยไปเฮ็ดโรงทานอยู่บ่
แม่น ไปประจำแม่ อยู่ไส
ข้อยเห็นหน้า
สูตรไผสูตรมันนะครับ
อยู่บ้านดอนกลาง
มักบ่คือกัน
ไปตัวดอนกลาง
นั่นล่ะ ข้อยว่าเป็นเจ้านี่
ไปเฮ็ดอยู่วัด
เออ อยู่วัด เอาไปจังซั่นเจ้าเอาจังได๋
5,000 ครับ มื้อละ 5,000 คือกันกับขายนี่
ประมาณจัก
ปาดโถ
โอ้ย
ขายมื้อละ 5,000 พี่น้อง
มีแต่ 200
200 ถ้วย
แม่น
เหมาไปยังกะ 200
200 นี่บ่หลุด คันใส่โฟมนั่น
เอา แล้วแต่ผู้มัก ใส่พริกเผาสิหลายๆ เนี่ย
เอาหลายๆ
มักพริกเผา
คือเอาให้หยังอันเดียว
ปรุงค่ารสเพิ่นเลยครับผม
นี่หยัง
หมวก
อีโม่ มันสิเซาหนาวล่ะคุณป๋า
นี่เอ้ย ใส่แทนน้ำส้มเด้อครับ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ แซ่บเด้อครับ
อ๋อ เพิ่นไลฟ์สด
ใส่แทนน้ำส้ม
ไลฟ์สด
อ๋อ
ได้บ่แซ่บไปเลยหมอหาร เขาเจ้าว่า
เอาบ่ล่ะเจ้า นี่ มาจาก
ซีอิ๊วดำ
เอาใส่ถุง เจ้าสิเอา
บะหมี่เกี๊ยว
เกี๊ยวหมดแล้วครับ เกี๊ยวหมด เหลือแต่บะหมี่
บะหมี่นี่ให้เรียกเพิ่นลวกให้โลดเด้อ เพิ่นลวกบ่เป็น
ได้ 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 บ่ยาก บ่ยาก เอาบักลา
เรียบร้อยครับผม